รีเล่า
เข้าสาร เมน
นาทีที่ครูพึ่งพอง
เขารีดมาจาก เนี่ย
ใสใส่ใจเหตุการณ์กรณีความสูญเสียที่จำไม่ลืม
ว่า ไม่ได้ที่โบสถ์ อยู่บนเวทีนะนักนมัสการ holy มากเลย
และพาไปเมื่อ
holy วันอาทิตย์แต่ holy shit วันจันทร์วันเสาร์
29 ปี จำแทบไม่ลืม ล่าสุดสุนารี
ลูกน้องผมไปเจอเขาที่ร้านเหล้าโอ้โหนั่ง
นาเสรีนา เล่าถึงวันเก่าๆ ย้อนไปวันที่วันวานข่าวพุ่งไปพวงสิ้นใจเพื่อ
หน้าที่
ว่า 13 มิถุนายน วันที่ 29 เมื่ออายุ 29 ปีที่ผ่านมาเป็นวันคล้าย
อยู่บนเวทีนะ holy พอหลังจากวันอาทิตย์ปุ๊บ
คนไทยทุกคนที่สูญเสีย
ไม่ holy แล้ว โดน
ดาราชินีลูกทุ่ง
ไม่ได้
เราจะเหตุการณ์
เพราะความบริสุทธิ์อธิษฐานขอความจริงเกี่ยวอะไรกันพี่แชมป์ถ้าคุณบริสุทธิ์ในมือ
นั้นได้แน่นอน ตอนนั้น ควงงด ดีสุนารีของเธอ
คุณไม่ทำบาปคุณบริสุทธิ์ด้วยใจ
ได้แสดงความคลาดตะวันออกในวันนั้น
มันก็จะไม่เกิดความรู้สึกว่า ฉันเป็นเจ้านายของตัวเองฉันจะกินเหล้าก็ได้ฉันจะสังโฆก็ได้
เราไม่แน่ใจว่า ฝนตกแล้ว